สวัสดีครับ AIS Play และ T-Sport เจ็ด ขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เป็นเกม week ที่ สิบห้า ของฤดูกาล คู่ระหว่างสโมสรราชนาวีนะครับ ทีมอันดับสุดท้าย เปิดบ้านที่สนามราชนาวีกมห้าสัตหีบ เจอกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับผมไกรสอนเกียรติสมและคุณทันทัศน์วินิตมานนท์รับหน้าที่บรรยายเกมคู่นี้ครับ
เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับราชนาวีมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับมีสุรัตน์นาคชุมแสงเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับมีธีรศักดิ์โพสีทองนวพลตันตระกูลเสนีทัศยะซากาอิโกชิโอคุโบะ ส่วนทางเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับระบบ ห้า สาม สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นฟาหัดบีลังโหลดนะครับแนวรับห้าคนมีมีเดชสรายุทธพิสัย เวลโก้ฟิลิปโปวิชชุติพลนบนอบนรุพลวายชัยพฤกษ์จิราจิน
ไทยลีกสองหรือว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับ เกมคู่นี้เริ่มแล้วนะครับ ทางฝั่งราชนาวีจะได้เคลียร์บอลก่อนแล้วก็เน้นวางยาวไปเลยครับ ได้เปิดเข้ามานะครับจังหวะแรกแล้วก็เรียกลูกเตะมุมได้เร็วเลยครับตั้งแต่นาทีแรกของเกมครับ เป็นสั้นไปแล้วนะครับ ครอสเข้ามามงลูกนี้ มีเสียวนะครับบอลออกหลังนะครับแต่ว่าไปชนตาข่ายด้านนอกครับ
โอ้โหได้ ดูครับจังหวะเปิดมาครับโขกสกัดไว้ครับ
เปิดแต่มุมเทคสองนะครับโยนเข้ามากลางตารางได้มงลูกนี้บอล หลุดกรอบออกไปครับ
แต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไปครับดูจังหวะเปิดครับจากายุทธ เปิดโค้งมาตรงนี้ บอลสุดท้ายไปโดนแนวรับ ของทางเชียงใหม่ออกครับเนี่ยไปโดนบริเวณหลังครับ
นาวีครับ นี่เป็นชวันวัฒน์เปิดเข้ามานะครับได้มงด้วยแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหโอกาสลุ้น จังหวะนี้ ได้โขกครับดูจังหวะเปิดครับ ออกมาโขกถึงก่อนทางฟาหัดด้วยนะครับจังหวะนี้ครับเสียดายเลยเจ้าตัว
บอลอยู่ที่สิริชัยสิริชัยไม่ได้ย้อนหลังกลับมานรุชัยเปิดเข้ากลางได้มงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีนะครับชวันวัฒน์จะเปิดทะลุช่องน้ำหนักบาไปโดนซันโวแปด้วยขวาตรงตัวฟ้าหัดครับ
ดูครับ จังหวะได้แปรครับบอลมันเบาครับแล้วก็ไปเข้ามือของทางฟาหัดนะครับโอกาสช่วงแรกมาเป็นราชนาวีที่ดูคึกคักกว่า
จ่ายมาให้ดานิโลเปิดทะลุช่องมาน้ำหนักแรงไปครับ ทางขวาว่างอยู่นะครับ บอลมาถึงมีเดชมีเดชมองแล้วเปิดมาได้โบกลูกนี้ข้ามคานครับตะวัน
โอ้โหทำเกมรุกขึ้นมาได้สวยเลยนะครับทั้งกราบขวาครับ ระวังหลายครั้งแล้วครับดูว่ามีเดชเติมขึ้นมาครับแล้วเปิดกันตรงนี้มาได้โขกหูเก่งคอรอมงเลยครับแต่ว่ากดไม่ลงครับบอลข้ามคานไปแบบได้ลุ้นนะครับ
เชิญวัด เปิดไปที่เสาสองได้โมงอีกแล้วครับยังไม่ตรงกรอบนะครับ ทัศยะซากาอิอีกแล้วครับ
ทัศยาซากาอิดูจังหวะเปิดครับเปิดมาเสาสองครับได้โขกโอ้โห เกมรับของทางเชียงใหม่เองมีปัญหาแล้วนะครับ
กองหลังขึ้นมาเองนะครับทัศยะซากาอิมงสองครั้งไม่ได้ตัดสินใจยิงเองสิริชัยยิงลูกนี้หลุดกรอบครับ
แต่เหมือนจะมีธงล้ำหน้ามาแล้วนะครับจังหวะยิงของทางสิริชัยครับดูจังหวะเติมมาแล้วซัดครับบอลฉลับแล้วสิริชัยผู้สินยกธงล้ำหน้าไปครับ
พงษ์รวิทย์ ชัยพฤกษ์ได้เปิดไหมหักข้อเข้ามาแต่ว่าน้ำหนักเบาไปครับเข้ามือของสุรัตน์
ออกมาตัดได้สวยเลยนะครับสุรัตน์นาคชุมแสงนะครับ จังหวะขึ้นเกมทางซ้ายนะครับพงษ์รวิทย์ให้มาตรงนี้ชัยพฤกษ์ได้เติมมาแล้วเปิดครับ ออกมาได้เร็วแล้วก็รับแบบติดมือเลยครับ
สิริชัยพาบอลขึ้นมาเองเข้าซ้ายยิงไกลลูกนี้ได้เซฟครับ
โอ้โห super save ของทางฟาหัดเลยนะครับดูครับจังหวะ ใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลเสาแรกครับ กำลังจะพุ่งเสียบมุมเข้าไปแล้วแต่ว่าฟาหัดปัดปลายมือเลยครับ
ก้มหน้าแล้วเปิดมาได้มงไหมโดนซันโวแล้วจะซ้ำก็ไม่ได้ครับจากรายุทธ
โขกไม่เต็มนะครับดูจังหวะเปิดครับชนวัฒน์เปิดมาเสาแรกโอ้โห มีแนวรับของทางเชียงใหม่เองก็มาประกบนะครับดาบสองจะซ้ำโดยจักรยุทธ์ก็ไม่ได้ครับ
ขวาให้สยะตะวันแลบขึ้นไปแล้วครับแต่เปิดไปที่ได้ล้มตัวยิงลูกนี้หลุดกรอบครับ ลูกยิงของดานิโลครับ
โอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับจังหวะนี้ของทางเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ ขึ้นเกมทางขวานะครับเซยะ มองแล้วเปิดครับโอ้โหเยี่ยวตัวเราซัดเลยครับดานิโล บอลหลุดเสาไกลไปนิดเดียวครับ นี่ครับบอลมันเหมือนย้อนหลังไปหน่อยแต่ว่าแก้ไขได้ดีนะครับ
บอลอยู่ที่ชวันวัฒน์นะครับข้างหน้ามีสองคนชวันวัฒน์สับหลอก ย้อนมาแถวสองนรุชัยซัดด้วยซ้ายน้ำหนักเบาไปครับแล้วฟาหัดเปิดยาว ชวันวัฒน์ เปิดไปกลางประตูโรซันโวได้โมงหล่อลูกนี้ชนเสา โอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยครับชัยพฤกษ์
บอลไปชนเสาครับดูจังหวะเปิดครับพุ่งๆมาครับ นี่ครับโกชิ เป็นคนขวิดจังหวะนี้ครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ไปชนเสาครับโอ้โหดีว่าไม่ชนในเหลี่ยมในนะครับ
ชวันวัฒน์เอาบอลลง สัดไกลโดยธีรศักดิ์ครับข้ามคานออกไป แล้วก็เป็น action สุดท้ายในครึ่งเวลาแรกนะครับราชนาวีเจ้าบ้านครับเสมอกับเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังจะเป็นทางเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับที่ได้เป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเกม
บนเลยนะครับ
ลิปูวิชเปิดมาสยะพักอก จะเกี่ยวต่อเอาสยะแย่งบอลมาได้หาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับแปะย้อนหลังกลับมาสายของพงษ์รวิทย์เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
โอ้โหขึ้นนำแล้วนะครับผู้มาเยือนครับโดยพงษ์รวิทย์จันทวงศ์นะครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับ จังหวะเปิดมาครับเซยะพักอกแล้วสุดท้ายมาที่ไดโล มาที่เซยะตรงนี้ครับแล้วย้อนหลังมาครับ ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหบอลเสียบมุม หมดจดเลยครับจังหวะนี้ของทางพงรวิทย์นะครับ แล้วก็เป็นประตูที่สามของทางพงรวิทย์ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
นี่พื้นที่มีเวลา สหรัฐให้สัญญาณกับเพื่อนแล้วนะครับเปิดเตะมุมมากลางประตูได้มงลูกนี้แล้ว สองศูนย์ ครับได้ง่ายๆเลยครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวต้องดูครับใครที่ทำประตูให้เชียงใหม่กองจับมาที่ ฟิลิปโปวิชนะครับ
โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำมาเลยครับ เวลโก้ฟิลิโปวิชนะครับโขกให้กับทางเชียงใหม่ เอฟ ซี หนีห่างเป็น สองศูนย์ นะครับ ของเวลโก้เลยครับแบบนี้ครับ ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับโขกได้ครับโอ้โหบอล เข้าเสาสองเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นประตูที่สามของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับให้กับทางเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่เป็นจอมถล่มประตูอยู่แล้วนะครับ
ราชนาวีเตะมุมนะครับโดยชวันวัฒน์ เปิดเข้ามามงต้องมา ตะวันมงไม่ไปไหนครับ สกัดวิทย์เปิดย้อนกลับมาโลซันโวได้มงได้ก็เบาไปครับ โกชิต้องล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าขวานะครับโกชิเปิดมาโลซันโวโดนชุติพันธ์มงมาก่อน ดานิโล ฟิลิปปิวิชครับ เซตเตอร์ขึ้นมาเองครับดวลความเร็วโอ้และเร็วด้วยนะครับฟิลิปโปวิช แซงสกัดวิทย์ไปแล้วฟิลิปโปวิชเปิดย้อนกลับมายิงด้วยลูกนี้ยังติดเซฟครับ
จังหวะควบมาครับโอ้โห แล้วหักมาตรงนี้ได้ยิงโล่งๆแล้วครับ
นฤพล ยิงลูกนี้ไม่ดีครับโดนใต้บอลไปเยอะเลยครับเอาบอลลงสวยครับสิริชัย สิริชัยเลี้ยงจี้เข้าหามีเดชแล้ว สปีดหนีไปเปิดเข้ากลางมาโลซันโวไม่ถึงครับเข้ามือของฟาหัด
บอลมันผ่านไปเนี่ยมีโรซันโวมาข้างหลังแล้วครับดูจังหวะติดเครื่องมาครับ เร็วกว่าเยอะครับสิริชัยแล้วเปิดมาสวยแล้วนะครับแต่ว่าต้องชมฟาหัดนะครับ ตัดสินใจแล้วก็ออกมารับไว้ได้ทันนะครับ
ขวาว่างแล้วครับพงษ์วิทย์เปิดสายก้อยมาให้กับมีเดช แลบไปแล้วครับตะวัน ตะวันเปิดย้อนกลับมาเสาสองเรียบร้อยครับแท็บอีกง่ายๆครับเซยะซูกิชิตะ
โอ้โห สามศูนย์ ของเชียงใหม่ เอฟ ซี โอ้โหเจอ สามศูนย์ แบบนี้เหนื่อยเลยนะครับทางราชนาวีครับจังหวะเปิดเข้ามาแล้วโล่งๆเลยครับคนเดียวครับเซยะ ไม่มีใครประกบครับต้องชมทางตะวันด้วยครับ สปีดแล้วเปิดเข้ามาให้ตรงนี้ก็ถือว่าแม่นยำครับแล้วก็จบ ง่ายๆเข้าไปครับ โอ้เป็นงานที่หนักแน่นอนครับของทางราชนาวีครับ
ยกสวยครับธีรศักดิ์ไปถึงเส้นหลังแล้วมีเวลา เปิดยัดมาลูกนี้เสาแรกโดนเซฟโดยฟาหัดครับ
เนี่ยครับกระดกหลบหนีทางชัยพฤกษ์สวยมากครับแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาเลยครับโอ้โหอัดเสาแรกครับ แต่ต้องชมทางฟาหัดครับ ยืนตำแหน่งได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ปัดได้ออกไป
เจติ วีรศักดิ์ โหลซันโว หญิงลูกนี้ก็โดนใต้บอลไปครับ
ทางราชนาวีครับ ขึ้นเกมทางขวาครับธีรศักดิ์ตรงนี้ไม่ยิงครับเลือกจ่ายแล้วได้ จบที่ทางโรซันโวนะครับ เดี๋ยวดูว่า ตรงยิงลูกนี้ก็โรซันโวไปฟ้องว่าน่าจะเป็นฉลับ
ถึงเส้นหลังแล้วหาจังหวะเปิดมาได้ ขึ้นหม่งไม่โดนนะครับ โกชิย้ำมาจะยิงครับลูกนี้ต้องปัดก่อนธีรศักดิ์ซ้ำอีกครั้งนึงก็ข้ามคาน
จังหวะซ้ำแล้วก็หลุดกรอบไปเองนะครับธีรศักดิ์โพสีทองตรงนี้โกชิได้ปั่นครับหูบอลจะเสียบเสาไกลเอา รับแล้วหลุดมาเข้าทางทางธีรศักดิ์แต่ว่ายิงแล้วก็ หลุดกรอบไปเองครับต้องรีบยิงแล้วพยายามที่จะยิงให้มันยกหนีตัวทางฟาหัดนะครับ
ตัดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วล้มไปในเขตโทษ เป็นจุดโทษของราชนาวีครับเอาละครับ
โอ้โห ตัดกลับมามีการปะทะกันแล้วก็ ผู้ตัดสิน ชี้ไปนะครับ โอ้โหทางเชียงใหม่เองก็ไม่พอใจกับคำตัดสินนะครับ ผู้ตัดสินเนี่ยชี้ไปที่จุดโทษนะครับ
โอชิวิ่งเข้ามาแล้วสาดลูกนี้ เข้าประตูครับเกือบจะโดนเซฟเหมือนกันครับ
โอ้โห ไล่มาได้นะครับทางราชนาวีครับจากจุดโทษของทางโกชิโอคุโบะ เลือกยิงคมกริบเลยครับลูกนี้ บอลเรียนแล้วก็เสียบมุมเข้าไปครับ ไล่มาหนึ่งต่อสามครับราชนาวี
เนติธรย้อนกลับมาพงษ์ลวิทย์ซ้ายอีกครั้งหนึ่งข้ามคานครับ ชวันวัฒน์เปิดไปลูกนี้ก็มงสกัดออกไปได้นะครับฟิลิปโปวิชและพุทธศิลป์ก็เป่าจบเกมครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับบุกชนะราชนาวีถึงถิ่นสามประตูต่อหนึ่งครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณทันทัศน์วินิตมานนท์และผมไกรสอนเกศสมต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ